ต่อไปเธอไม่ต้องมาเจอลูกสาวของฉัน
ลีนงั้นเราห่างกันสักพักเนาะแม่เธอจะได้สบายใจ
วุ้นไม่ต้องไปวุ้นแม่คะตั้งแต่หนูเกิดมาแม่ก็เอาแต่บังคับหนูบังคับหนูกดดันหนูกดดันหนูเครียดนะคะ อาทิตย์หน้าจะสอบแล้วแกได้อ่านหนังสือหรือยัง
ก็พออ่านบ้างนะแล้วแกล่ะ
ฉันก็อ่านแหละแต่ก็ยังไม่เข้าใจอ่ะ
เออแกอะกดดันนิดนึงนะเพราะว่าแม่แกอะบังคับแกมากเลย
ไม่เป็นไรหรอกฉันชินละตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะแม่ไม่เคยปล่อยฉันเลยแหละ
อย่างนั้นเราติวหนังสือกันดีกว่าเนาะ
ไปดูหนังสือกัน
ลิน
ค่ะค่ะ
นี่อะไรเนี่ยมันอยู่ทำไมที่นี่นี่มันสนามเด็กเล่นมาอยู่ทำไมที่นี่ทำไมไม่อยู่บ้านอ่านหนังสือ
ก็หนูกำลังจะชวนเพื่อนไปติวหนังสือไงคะ
พวกหนูกำลังไปจริงๆนะคะแม่
กำลังไปอะไรก็เห็นนั่งกันอยู่เฉยๆเนี่ยไม่เห็นไปไหนเลย
แม่คะแม่ฟังหนูก่อน
ก็เพราะแม่ฟังลินมาเยอะแล้วไงลินถึงสอบไม่ได้เรื่องแบบเนี้ยฮะแล้วจะสอบติดไหมมหาลัยเนี่ยจะได้เรียนไหมดูอย่างน้องสิใหม่จังน่ะอยู่บ้านอ่านแต่หนังสือน่ะน้องทำได้ที่หนึ่งทุกปีแล้วลินล่ะเป็นพี่คนโตทำไมถึงไม่สอบได้ที่หนึ่งแบบน้องบ้าง
แม่ก็เอาแต่สนใจแต่น้องอะอะไรอะไรแม่ก็ว่าแต่น้องดีแม่ไม่เคยชมหนูหรอกหนูทำดีแค่ไหนแม่ก็ชมแต่น้อง
แม่ชมแต่น้องที่ไหนก็เพราะว่าน้องทำได้ไงแม่ก็เลยชมแล้วลินน่ะตัวลินเองเป็นพี่คนโตทำอะไรให้แม่ภูมิใจบ้าง
หนูพยายามแล้วนะคะหนูพยายามทำดีที่สุดแล้ว
เออคุณแม่ใจเย็นๆนะคะหนูเป็นพยานได้ว่าลีนตั้งใจ
โอ๊ยฉันไม่เชื่อพวกเธอสองคนหรอกเพราะคบเธอหรือเปล่าเนี่ยทำให้ลูกฉันเป็นแบบเนี้ยลูกฉันเรียนไม่เก่งเพราะเธอแน่เลยวุ้นเธอเลิกคบกับลูกฉันเดี๋ยวนี้
ทำไมแม่เป็นคนแบบนี้คะแม่จะมาด่าเพื่อนหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะถ้าหนูจะเรียนไม่เก่งมันไม่ใช่เพราะเพื่อนค่ะมันเป็นเพราะหัวสมองของหนูเอง
ต่อไปเธอไม่ต้องมาเจอลูกสาวของฉัน
ลีนงั้นเราห่างกันสักพักเนาะแม่เธอจะได้สบายใจ
วุ้นไม่ต้องไปวุ้นวุ้นเธอกลับมาเธอฟังฉันเธอไม่ต้องไปฟังแม่
นี่ลินฟังแม่ถูกแล้วไปฟังทำไมเพื่อน
แม่คะตั้งแต่หนูเกิดมาแม่ก็เอาแต่บังคับหนูบังคับหนูกดดันหนูกดดันหนูเครียดนะคะแม่เคยรักหนูบ้างแล้วทำไมแม่เอาแต่กดดันหนูอ่ะแม่ไม่เคยรักหนูเลยหนูก็ไม่รักแม่แล้วไปแล้วค่ะ
เล่นเล่นอยู่เดี๋ยวนี้นะเล่นมากลับบ้านมาเดี๋ยวนี้กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะเล่น เดี๋ยวเถอะ ถ้าแม่จะจับเธอได้นะแม่จะขังแกแล้วก็จะไม่ให้แกออกจากบ้านมาอยู่ที่นี่เรียนต้องเรียนเรียนเรียนแล้วอ่านหนังสือตลอดไป
โอ้นี่พี่ลินถูกกดดันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยถ้าเราโตแม่จะทำอย่างนี้กับเราไหมเนี่ย โอ้โดนกดดันอะ ทำไงดีวะ